เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครา เพียง
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแหม่มนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มเรียนหน่วยฝนกันค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปรากฏการณ์การเกิดฝน เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงก่อนที่จะเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เพลงฝนจ๋า เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ ฝนฝนจ๋า ฝนมาจากไหน ไอน้ำนั่นไง ระเหยมารวมกัน ก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้น ไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอยเดี๋ยวเด็กๆร้องพร้อมกับคุณครูนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ฝนฝนจ๋า ฝนมาจากไหน ไอ้น้ำนั่นไง ระเหยมารวมกัน ก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้น ไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอยเด็กๆเห็นไหมคะว่าในเนื้อเพลงที่เราร้องกันไปเมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรบ้าง ใช่ค่ะ มีไอน้ำ มีฝน แล้วก็มีเมฆสีดำนั่นเองเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนวัฏจักรการเกิดฝนกันค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าที่คุณครูเตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้างเด็กๆเห็นไหมคะว่าในนี้มีอะไรบ้างคะ ใช่ค่ะ ในนี้นะคะก็จะเป็นวัฏจักรการเกิดฝนนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะ ค่ะ เวลาที่ฝนตกนะคะ ฝนนะคะก็จะมารวมกันอยู่ในแม่น้ำนะคะ สะสมกันเป็นแม่น้ำใหญ่นะคะ แล้วเวลาที่พระอาทิตย์ส่องแสงลงมาทำให้เกิดความร้อนนะคะ ที่แม่น้ำก็จะระเหยมาเป็นไอนะคะ พอระเหยมาเป็นไอน้ำเม็ดเล็กๆๆนะคะ มันก็จะลอยนะคะ ขึ้นไปที่ก้อนเมฆสีขาวๆหลายๆก้อนนะคะ และก้อนเมฆสีขาวๆหลายๆก้อนก็จะรวมตัวกันเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่ และก้อนเมฆก้อนใหญ่ก็จะเป็นก้อนเมฆสีดำนะคะ และก็ทำให้เกิดมาเป็นฝนนะคะ ที่ตกลงมานั่นเอง และฝนที่ตกลงมาก็จะรวมตัวกันนะคะ ไปอยู่ในแม่น้ำนะคะ ก็ทำให้เกิดฝนในทุกวันนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ เด็กๆ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาร้องเพลงกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ฝนฝนจ๋า ฝนมาจากไหน ไอ้น้ำนั่นไง ระเหยมารวมกั ก้อนเมฆสีดำลอยต่ำก้อนนั้น ไม่ช้านานกลายมาเป็นฝนเอ่ย ค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวัฏจักรการเกิดฝนเป็นยังไง ฝนเกิดขึ้นมาได้ยังไง ค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ